คุณผู้ชมครับ Grammy เอาอีกแล้วครับ Grammy release แผ่นเสียงที่ perfect ฮะสมบูรณ์แบบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเสียงและก็ packaging พวกเขาทำอีกแล้วครับ และผม ชอบแผ่นนี้ครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดนะครับมีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะถ้าสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกันต้องใช้แว่นแบบ Progressive Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำครับอันนี้คือก็ยอมรับนะฮะว่าคือผมก็ทำงานที่ Grammy นะฮะแต่ว่าคือผมไม่ได้ทำแผนกที่เกี่ยวข้องกับแผ่นเสียงนะฮะแผนกที่เขาทำนี่คือแผนก Grammy Big นะฮะแล้วผมก็ต้องชื่นชมว่าโอ้โหคราวนี้เขาทำได้ ดีมากๆครับอัลบั้มที่นำมาพูดถึงวันนี้คือ Fly Acoustic นะฮะเป็นอัลบั้มที่ออกต่อจากตอนที่อัลบั้มชุดแรกของ Fly เนี่ยออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะคืออัลบั้ม Fly 12 ปีนะฮะเป็นการเปิดตัววงดนตรีวงใหม่ที่มีเอกลักษณ์ไปในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของพวกเขาโดยเฉพาะนักร้องนำนะฮะคุณอีทวง Fly ซึ่งมาเต็มหมดเลยทั้งเรื่องทรงผมภาพลักษณ์การแต่งกายลีลาบนเวทีเสียงร้องของเขานะครับ ถือได้ว่ามีเอกลักษณ์เป็นที่จดจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เราได้เห็นพวกเขาเลยทีเดียว sound ของวงทั้งวงนะฮะคุณแจ็คกับ sound กีตาร์ของเขาโด่งดังเพลงบินเพลงใบไม้นะฮะและความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวง Fly เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินวงสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายที่เซ็นเข้าแกรมมี่โดยพี่เต๋อเองเพราะหลังจากที่เซ็น วง Fly เข้ามาพี่เต๋อก็ ป่วยหนักแล้วก็จากเราไปในที่สุดนะฮะดังนั้นนี่คือวงสุดท้ายที่พี่เต๋อเป็นผู้เซ็นเข้ามาอยู่กับแกรมมี่ด้วยตัวเองนะครับโอเคอัลบั้มชุดแรก12ปีกดีมากครับและ ผ่านไปไม่นานพวกเขาก็เลยมี acoustic version ของอัลบั้มชุดนั้นออกมาเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นอะคูสติกทุกเพลง Fly Acoustic เนี่ยเป็น EP จริงๆแล้วเนี่ยมีแค่6เพลงหน้าหนึ่งเนี่ยก็จะมี3เพลงเพียงแต่ว่าจะมี backing track เพิ่มเข้าไปให้อีก1เพลงทำให้หน้าหนึ่งเนี่ยมี4เพลงนะครับในบรรดา6เพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้หรือ EP นี้เนี่ยเป็นเพลงจากอัลบั้ม12ปีกสัก4เพลงคือเพลงชีวิตเป็นของเธอเกลียดใบไม้แล้วก็เตือนตัวเองนะครับแล้วก็มีเพลงแต่งใหม่ใส่เข้าไป2เพลงทั้งหมดเรียบเรียงออกมาเป็นแบบ acoustic version มีคุณโสรสปุณกบุตรนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่แห่งแกรมมี่เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ทุกเพลงเรียบเรียงออกมาดีมากนะครับเป็นอะคูสติกที่ไม่น่าเบื่อเป็นอะคูสติกที่มีสีสันมีการเรียบเรียงที่น่าสนใจ และด้วยความที่ดนตรีเนี่ยปรับโทนให้มันเบาลงเป็น Acoustic เนี่ยกลายเป็นว่าเราได้ยินซุ้มเสียงอันเป็นเอกลักษณ์วิธีการร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณอีทเนี่ยได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะอย่างในเพลงแรกเลย track แรกเลยเนี่ยนะครับชื่อเพลงคือไม่ต้องบอกเนี่ย คือมันเพลงนี้มันเพราะมากครับคือเพราะเลยฮะฟังปึ้งก็ฟังรอบแรกก็เพราะเลยเรียบเรียงดนตรีมาก็ดีนะครับแล้วเทคนิคการร้องของคุณอีทในเพลงนี้คือในประโยคเดียวกันเนี่ยนะฮะร้องเต็มเสียงไปจนจบประโยคเฉพาะหางเสียงบิดไปเป็นการร้องเสียงหลบ แล้วมันแบบโอ้โหมันร้องยากแต่ทำได้ดีคุณอีททำได้ดีแล้วมันก็กลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวิธีการร้องแบบของคุณอีทด้วย แล้วมันเพราะมากครับ ลองไปฟังดูครับ
อาจบางทีเพราะฉันรู้ตัวฉันจึงเข้าใจ ว่าทำไมวันนี้เธอจึงได้เดินมาหา ก็คงพอจะรู้เรื่องราวได้จากสายตา ที่มันคอยสะท้อนว่าเธอคิดอย่างไร อาจจะมีคำพูดดีๆที่เธอท่องมา ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพูดกับฉัน ไม่ต้องกลัวเธอคิดจะไปก็ไม่ว่ากัน บอกตามตรงว่าฉันรู้ดีที่เธอหนักใจ ไม่ต้องบรรยายที่เธอคิดไว้ไม่ต้องมาเปลืองคารมเพราะฉันจะจากกันไปก็คงแค่นั้นจะจบยังไงวันนี้ไม่ต้องบอกฉัน ไม่ต้องบอกฉัน ไม่ต้องบอกฉัน
อีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือเพลงแต่งใหม่อีกเพลงหนึ่งนะฮะซึ่งก็เป็นเพลงแรกหน้าบีนั่นก็คือไม่เอาคืนก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะฮะในการทำหน้าที่เป็นเพลงร็อกบัลลาดไพเราะเนื้อหา จับใจแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากคือ sound กีตาร์ซึ่งจริงๆชอบทั้งอัลบั้มนี้เลยนะครับก็เป็นงานโชว์ฝีมือของคุณแจ็คละฮะเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราฟังตัว Original Version หรือว่าอัลบั้มเต็มของ Fly เนี่ย sound กีตาร์ของคุณแจ็คก็จะ grunge มากนะครับยุคนั้นเป็นยุค grunge นะฮะแล้วก็จัดจ้านมากนะแต่ว่าพอมาเล่นเป็นอะคูสติก โอ้โหมันไพเราะมากลองไปฟังไม่เอาคืนดู
เมื่อได้รู้ ฉันก็เข้าใจ ว่ายังไงเราคงไม่เข้ากัน และก็รู้ ว่าฉันต้องทำใจ ปล่อยเธอไปตามใจที่ต้องการ อยากจะทิ้ง ทิ้ง ทิ้งกันได้เลยไม่ต้องกลัวว่าฉันจะช้ำใจ แต่ว่ารัก รัก รักที่ให้เธอ อยากให้เธอดูแลรักษาตัวไว้ เก็บความรักฉันไว้ถ้าเธอนั้นต้องการอย่างน้อยๆเมื่อเธอไม่มีใคร แต่จะทิ้งทิ้งทิ้งก็เชิญก็ตามใจให้ไปแล้วฉันคงไม่เอาคืน
นั่นแหละครับ คือเสียงมันดีอย่างนี้เลยฮะ เสียงดี เพลงก็ดี เพลงที่เป็นเพลงจากอัลบั้ม 12 ปีกแล้วเอามาทำเป็น acoustic version ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเป็นของเธอ เกลียดใบไม้ หรือว่าเตือนตัวเองเนี่ยออกมา perfect ไปหมดนะครับ Packaging นี่ ก็คืออันนี้คือรักษา artwork แบบ original version ไว้แล้วทำออกมาดีมาก นี่คือจริง ๆ แล้วมันก็คือปกจากอัลบั้ม 12 ปีกแหละ เพียงแต่คล้ายๆ ถอดสีออกไปทั้งหมด เหลือเป็นโครงสร้างกลายเป็นภาพขาวดำแล้วก็จะออกมาสวยงามเช่นนี้ ด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษนะฮะวง Fly ใช่ไหมก็เครื่องบินบินกระดาษ แล้วก็เป็นเหมือนพ่นท่อไอเสียออกมา แล้วก็มีตัวหนังสือชื่อเพลงอยู่ในนี้ ด้านในก็รักษา Artwork Original Version ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครดิตที่มีเนื้อเพลงครบครันออกมาเป็นรูปแบบเป็นลายมือนะฮะ หรือว่าภาพเบื้องหลังที่อยู่ในห้องอัดสวยงาม คืออันนี้คือเก็บ Artwork อันดั้งเดิมไว้แล้วทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ตัวแผ่นเอง ก็ทำเป็น แบบใส เนี่ยฮะสวยมาก คือมันทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดนะฮะ และนี่มันเป็นครั้งแรกที่อัลบั้มชุดนี้ release เป็นแผ่นเสียงนะฮะ ตอนที่ release ครั้งแรกเนี่ยมันเป็น CD กับคาสเซ็ตเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ฟังเพลงจากอัลบั้มนี้หรือ EP นี้เนี่ยในรูปแบบแผ่นเสียงด้วยนะครับ ผมบอกได้อย่างเดียวก็แค่ว่าเสียงดีมาก คือปกติเวลาเราฟังเพลงที่มันเป็นแบบอะคูสติกเนี่ยโอกาสที่การจะควบคุมให้คุณภาพเสียงมันออกมาดีเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าอัลบั้มที่แบบใช้เครื่องดนตรีเยอะๆนะฮะดังนั้นอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบข้อนึงแต่ว่าก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะบอกว่าแหมมันก็เลยง่าย คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องปรบมือให้กับทีมงานที่เกี่ยวข้องกับอัลบั้มชุดนี้ทุกด้านคือเสียงออกมาดีครับ ผมถึงบอกว่านี่เป็นหนึ่งในแผ่นเสียงที่สมบูรณ์แบบมากที่ release ออกมาโดย GMM Music นะครับ ก็ต้องขอปรบมือให้ทีมงาน Grammy Big ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการ reissue แผ่นนี้ของ Fly ออกมามันเจ๋งจริงๆ เห็นที่ไหนเก็บได้เลยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่านะตอนนี้เนี่ยมันหมดไปแล้วหรือยังเพราะเดี๋ยวนี้แผ่นทำมาแผ่นหนึ่งไม่กี่ร้อยแผ่นเท่านั้นเองนะฮะ แต่นี่คือหนึ่งในแผ่นที่ผมแนะนำจริงๆ ฟังด้วย system ไหนก็เสียงดีฮะ เพราะว่าเสียงมันดีง่ายมาก และเพลงก็ดีด้วย เจอที่ไหนเก็บที่นั่นฮะ ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดนะครับ มีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะถ้าสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกัน ต้องใช้แว่นแบบ Progressive Mattaya Vision Center คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำครับ นี่คือแผ่นที่คนยุค 90 หรือ 80 หรือ 2000 หรือใครก็ตามที่คิดว่าถ้าจะมีแผ่นเสียงสักแผ่นหนึ่งที่เพลงก็ดี การบันทึกเสียงก็ดี คุณภาพเสียงที่เปิดออกมาจากแผ่นก็ดี แพคเกจจิ้งก็สวย นี่คือแผ่นที่คุณควรเก็บครับ และแน่นอนผมชอบแผ่นนี้ครับ